<laughs> รองเท้าผมคือ ละออนยืมไหมมันใหญ่ใส่หลวม มันสนิทกันเร็วอ่ะ ละออนสนิทกันเร็วอ่ะ
มันดึงนี่กัน
เนี่ย โอ้มีการนำทงนำทีมโอ้ผมว่า จะได้เลยละออนของพอนะ พออย่างนี้
ลูกบาวแข่ง
อ๋อ
กำแพง
ครับตอนนี้ช่วงเวลาภาคผมก็มานั่งอู้กับผอ.ธีรพงษ์นะฮะ ก็คิดว่ามีโอกาสที่จะต่อยอดกิจกรรมฟุตบอลเขาได้อยู่นะฮะ แล้วก็สังเกตดูละออนเนี้ย อันนี้เป็น เหมือนเขานั่งแล้วก็ลักพอละออน เห็นเลยครับว่า
กำลังหันกันเตือนแรกกัน
หันกันเตื้อแรกนี่ฮะ หันกันเตื้อแรกพอมาปุ๊บนี่ ละออนสนิทกันเร็วมากครับแล้วก็ เด็กของดงบุญนาคผมยืมตัวมาแล้วก็ละออนมามีรองเท้าผมก็เลยถอดรองเท้าผมฮื้อใส่หลวมน้อย แต่ดูแลกันดีมากผูกเจียกรองเท้ากัน <laughs> เยอะ โอ้นี่ฮะถือว่าเป็น สิ่งที่ดีครับที่มองเห็นแล้วน่าจะสนับสนุน ถือว่าประสบความสำเร็จอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไป
โอเคโอเค
คู่ที่สองครับ น้องเล็งซ้ายทีม A กับทีม B ลงสนาม มาแน็กมาเลย ช่วงนี้เราให้เจ้าบ้านได้พักหน่อยนะฮะ ตอนนี้ น้องเล็งซ้ายทีม A กับทีม B เจอกันนะฮะ ประเมินกำลังของตัวเองนะครับไม่ไหวบอก อากาศมันร้อน ฮะ ลูกฟุตบอลติน เอาลูกบอลมาด้วย ฮะ อยากอยู่แดนไหน แดนนั้นก็ได้มา เราให้เกียรติ ทีมเล่นก่อนเคลียร์แล้วกัน เดี๋ยวครูขอตั้งเวลาก่อน เดี๋ยวนะ ผู้รักษาประตูพร้อมยังครับ ผู้รักษาประตูพร้อมยังเต้น พร้อมยังถ้าพร้อมแล้วเอาบอลมาตั้งก่อน ยัง ถ้าพร้อมแล้ว เวลาเดิน12 นาที เอาครับแมตช์ที่2ครับ หนองเล็งทราย A กับ B ครับเจอกันครับลูกนี้โอ้โหทะลุอ้าวเฮ้ยยิงไม่ตรงกรอบครับ เปิดเกมมา มีนก็ได้โอกาสยิงแล้วนะฮะหนองเล็งทรายทีม A ยิงเฉียดประตู สำหรับผู้รักษาประตูทีม B นี่ฮะ น้องตินนะฮะ โอ้โหวันนี้มา ครบชุดนะเอาแล้วครับ มาดูครับ Google ครับ นี่เจอน้องแต้มเข้าไปนะฮะสุดยอดนะฮะนักฟุตบอลหญิงของเรานะ ใจสู้มากนะ ทีม A ได้ทุ่ม แน็กครับโอ้โห โดนยังติดอยู่ครับ ขึ้นหลังไปเลย เซตบอลขึ้นมาใหม่ครับทีม B ฮะ แฮนด์เหรอ เมื่อกี้แฮนด์หรือโดนหน้า โดนศอกใช่ไหมโอเค กติกาของเราถ้าแฮนด์ในกรอบเขตโทษยิงชนคาน ถ้ายิงชนคานได้หนึ่งประตู จุดนั้นเลย จุดที่เส้นโค้งเลยครับ นั่นแหละ กติกาของเรานะฮะ โอเค ตั้งเตะ สาเหตุที่ผมตั้งกติกาแบบนี้ครับเพราะว่าการยิงจุดโทษนะฮะ มันเป็นอันตรายสำหรับผู้รักษาประตูนะถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่ยิงแบบเต็มแรงแบบนี้โดนเด็กๆนี่อาจจะบาดเจ็บได้นะ ผมก็เลยตั้งกติกานะฮะว่าถ้าเป็น ฟาวล์หรือแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษให้ยิงชนคานแทนนะฮะสำหรับรุ่นเด็กนะฮะ ถ้าเป็นเด็กด้วยกันหมดก็ยิงจุดโทษได้ครับเพราะว่าแรงเตะของเด็กไม่เท่าไหร่แต่นี่มีผู้ใหญ่ลงไปเล่นด้วยนะเด็กโตนะฮะ อาจจะซัดเต็มแรงโดนบอลเต็มๆจุกได้นะ สีส้มได้ทุ่ม <laughs> แล้วไม่ <laughs> เอาละครับอัดโอ้โห แฮนด์บอลเปล่า แฮนด์บอลโกเซตขึ้นมา ลูกนี้นะซัดเต็มข้อนะฮะ แน็ก ดูตินด้วย ดูเด็กด้วยนะเราคนละรุ่นนะอย่าเต็มแรงเซฟแรงหน่อย จอมพลังส่งมาครับโอ้โหได้บอลครับซื้อตัวมาจาก ดงบุญนาคครับนี่ศูนย์หน้าของเราเอาครับ แย่งยังไง ยังไล่อยู่ครับแน็กส่งเอาโดนตัด ลูกออกครับ สีส้มได้ทุ่มครับ ยังไงครับจังหวะนี้ทีม A ได้ทุ่มครับ มีนโมงลูกนี้ตินปัด เอ้ยเคลียร์ออกข้างได้ครับเป็นลูกทุ่มครับ เอาสีส้มเซตหน่อยเซตหน่อย สีส้มทุ่มครับ เอาครับทุ่มเข้ากลางสีส้มทุ่มเข้ากลางอีอันตรายเด้อ <laughs> เอาแล้วเคลียร์ออกมาได้ครับเอาครับแน็กโยนลูกนี้เบาๆโอ้โหผู้รักษาประตูเซฟได้ครับตินโยนไกล กองหน้าไม่มีใครครับทำ กองหลังทีม A เอาครับ ทำชิ่งครับกองหลังขึ้นมาครับ ออกข้างมา Google เข้าขวามองเพื่อนส่งเข้ากลางแน็กแตะบอลได้ส่งให้ Google ชิปเข้ากลางโยโดน <laughs> ดิวด้านหลังเคลียร์ <laughs> เอาแล้วครับจัดไปโอ้โหไอคิวซัดลูกนี้ติดบล็อกครับ <laughs> เดี๋ยวตั้งใจหน่อยเดียวสู้ๆบางบอล สีส้มนี่เป็นรุ่นเด็กของหนองเลงซา FC นะฮะ เป็นเด็กปั้นนะฮะ เก็บบอลครับเก็บบอล สีส้มรับบอลหน่อยขึ้นมาหน่อยบุกหน่อยบุกหน่อย มารับบอลด้านหน้าหน่อยสีส้มนั่นแหละ สีน้ำเงินทุ่ม จอมพลังอยู่ข้างหน้าเลยไม่ต้องลง ทีมเอได้ทุ่ม เอาล่ะสีส้มช่วยกันหน่อย แต้มเบียดไป ตินรับโอ้โห มาแล้วไปแล้วจอมพลังมาแล้ว สีส้มครับสีส้มเข้าแย่ง แน็กยังได้อยู่ครับ ทีม A ครับ ทำชิ่งครับ ตอกส้นครับ เอาละ นี่ครับสีส้มเคลียร์ออกไปได้ครับ โอ้นี่ต้องชมครับผู้รักษาประตูนะเซฟได้หลายลูกนะน้องตินนะ มาแล้วครับ Google เข้าขวาเลี้ยงเลาะตัดเข้ากลางโอ้โหลูกนี้เคลียร์ออกไปได้ครับเยี่ยมครับแม่เตะมุมครับ โอ้โห นี่ฮะกองหลังแบบนี้นะฮะ อันตรายแบบนี้เคลียร์ให้ขาดไว้ก่อนนะ Google ครับโยนมา IQ เข้างางไหมไม่ได้ครับโดนบล็อกเอาครับแน็กโยนลูกนี้โอ้โหข้ามคานแม่กะจะเชือดนิ่มๆนะแม่ สวัสดีครับโอ้โหมาแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะวี่มา ไปนั่งอยู่ในร่มก่อน เดี๋ยวลงแมตช์ต่อไปครับ มาแล้วครับ จังหวะนี้มีนง้างขวาชนเสาครับโอ้โห กองหลังสีส้มช่วยกันหน่อย นี่ครับโอ้โหน้องตินบอกว่าสู้ๆหน่อยกองหลังอย่ากลัว เอาแล้วครับ สีส้มช่วยกันครับ จังหวะนี้นักคืนหลังให้โอ้โหยังคลึงได้ครับ IQ ครับ นี่ครับโอ้นี่ทำชิ่งแล้วครับเริ่มเซตบอลแล้วครับเซตบอล เอาเข้าขวาโยนเข้าบังติดครับโอ้โหขึงแล้วครับตอนนี้สีส้มช่วยกันหน่อยสีส้ม Google เข้าขวาโยนเข้าไปติดบล็อกอีกเอาครับโยนไปอีกโมงไหม IQ เข้าขวาโอ้โหสีส้มไม่มีใครเข้าเลย โอ้โห <laughs> มีนจอจอ <laughs> สองหลาย สีส้มช่วยกันหน่อย โอ้เนี่ย มาแล้วครับ สีส้มครับ มาแล้วยังไงครับลูกนี้แม่ นี่ฮะ เข้ากลางหลอกจังหวะหนึ่งแล้วก็เข้าโอ้ย เล่นของหรือเปล่าติน ลูกนี้โมงไม่โอ้ยไม่มีใครโมงได้ สีส้มเคลียร์ครับโอ้โห เอาให้ขาดเอาให้ขาด <laughs> เอาแล้ว กองหน้าไม่มีแล้วโอ้โหสาประตู หลับรอเลยเอาแล้วครับลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบ เอาแล้วเอาแล้ว สีส้มเริ่มทำเกมบุกแล้ว แฮนด์บอลส่งขึ้นหลังเลย ยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะฮะ เอาครับเล่นต่อเลย ตักบอลได้ไหมโอ้โหกูเกิลครับเข้าขวาซัดดูครับลูกนี้ชนเสาอีกแล้วโอ้ย วันนี้ครับสีส้มเหนียวพอไหมเหนียวพอไหมยังเคลียร์ได้ไหม อย่า <laughs> แม่ ได้แต่เฉียดครับ ไอคิวส่งให้นะครับออกมาลองส่องอีกทีหนึ่งไม่ตรงกรอบอีกนะฮะ วันนี้สงสัยน้องตินเล่นของครับแม่ <laughs> เซฟได้หลายลูกนะฮะ อ้าวทีมเอได้ทุ่ม เหลือ1 นาทีครึ่งนะครับเหลือ1 นาทีครึ่ง สกอร์ยัง 0-0 มาแล้วครับ เอาครับสีส้มน้องแต้มมายังไงสีส้มได้ทุ่มครับออกแล้ว ออกแล้ว ตอนนี้ทีมหนองเล็งทราย FC ทีม A นะฮะ แมตช์แรกชนะ 1-0 ครับแมตช์ที่ 2 ยังสกอร์ไม่เกิดขึ้นนะ 0-0 เหลือ 1 นาทีครับดูสีส้มจะยันได้ไหม ถ้าเสมอนี่ถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะ เอาครับจังหวะนี้มิน คืนหลังไม่ได้ครับยังติดอยู่สีส้มช่วยกันดีมากครับ สีส้มช่วยหน่อยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวสีส้ม เข้าขวาโอ้โหเซฟได้อีกโอ้โหเคลียร์รีบรีบเคลียร์ สู้หน่อยอีกนิดเดียวอย่าพลาดโอ้โหติดบล็อกกันเองครับ เล่นของนะตินเลยลูกนี้เป็นจะได้ เข้าแล้วครับ โอ้โห นาทีสุดท้าย หมดเวลาพอดีครับโอเค 1-0 โอเคครับผมเดี๋ยว มาดูแมตช์สุดท้ายหลังจากที่เราพัก3 นาทีนะครับ
จะไปแข่งกับตัวไหนครับ
เดี๋ยวเราเจอ กับสีแดง
เหมือนเดิมครับ
ครับ
เอาที่หลังยิน เดี๋ยวครับ สีแดงเจอกับสีส้มไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเราก็เจอกับสีแดงต่อ
ของเราแข่งได้2 แมตช์ยัง
2 แมตช์แล้ว
2 แมตช์โอเคจบแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม